คลิปนี้มีโค้ดส่วนลดจาก Banggood มาแจก ใครที่กำลังสนใจ Mechanical Keyboard อยู่แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะดิมจะมา Custom Keyboard ในราคาที่ไม่ถึง 3,000 บาท ได้ทั้งไฟ LED ปรับแต่งได้ตามใจชอบ รวมไปถึงบลูทูธที่สามารถเชื่อมต่อและสลับไปมาได้ถึง 3 อุปกรณ์ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว NEXT TECH ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม ใครที่กำลังเล็งๆ Mechanical Keyboard อยู่แล้วก็วันนี้นะครับดีมจะพาทุกคนมา Custom Mechanical Keyboard ไปพร้อมๆกัน ได้ทั้งไฟ LED Bluetooth ในราคาที่ไม่ถึง 3,000 บาท ก่อนอื่นเลยนะครับดิมต้องบอกว่า Mechanical Keyboard เนี่ยกำลังฮิตมากๆในบ้านเราเนาะแล้วพอดิมได้ไปศึกษาเนี่ยดิมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากๆนะครับ ก็เลยลองสั่งมาจากเว็บ Banggood นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า Banggood เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์อันดับต้นๆของโลกเลยนะสำหรับของที่ดิมสั่งมานะครับมีด้วยกันอยู่ 2 อย่างก็คือตัวนี้เลย Skyloong GK61XS ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยในประเทศไทยเขาขายกันประมาณ 2-3,000 บาทเลยนะ แต่ดิมได้มาจาก Banggood อะแค่ประมาณ 1,600 บาทเท่านั้นถือว่าถูกมากๆ แล้วดิมก็ยังสั่ง Gateron Yellow Switch ครับ ซึ่งเป็นสวิตช์แบบเสียงเบาๆนะ จริงๆ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องสวิตช์ให้ฟัง บอกเลยว่า 70 ชิ้น ดิมได้มาราคาไม่ถึง 600 บาท 2 อย่างเนี้ยสั่งจาก Banggood บอกเลยว่าค่าส่งไม่เสีย ภาษีก็ไม่โดน ใช้เวลารอนิดนึง แต่คุ้มมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า Skyloong GK61XS กล่องนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ให้อะไรมาบ้าง ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับคือ Skyloong GK61XS นะครับซึ่งตัว body เนี่ยหรือตัวเคสนะครับเขาก็จะมีให้เลือกว่าจะเป็นแบบอลูมิเนียมหรือเป็นแบบพลาสติก ซึ่งดิมเลือกเป็นแบบพลาสติกนะครับเพราะว่าราคามันถูกกว่ามาก แล้วก็มีสีให้เลือก 2 สี โดยดิมเลือกมาเป็นสีดำนั่นเอง นอกจากนี้นะตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ Layout 60% นะครับแล้วก็เป็นแบบ Hot Swap ด้วย เริ่มจาก Layout ก่อน Layout เนี่ยในโลกของ Mechanical Keyboard มันมีเยอะแยะมากมายเนาะทั้งแบบเต็มแบบ 100% นะครับ68% 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ตัวนี้เป็นแบบ 60% ซึ่งเป็นอะไรที่นิยมมากๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ข้อดีของการที่เป็นแบบ hot swap นะครับก็คือเราสามารถเปลี่ยนสวิตช์แบบที่เราชอบได้นั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าเมื่อก่อน Mechanical Keyboard อะเราต้องบักกีเองข้างหลังนะไม่สามารถเปลี่ยนสวิตช์เองได้ แต่ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ครับผมและก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวกล่องเนี่ยเขาไม่ได้มีสวิตช์กับตัวแป้นพิมพ์หรือ keycap มาให้ เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อเพิ่มเองครับ อย่างที่ 2 ครับผมก็คือปุ่ม Space Bar แบบ Custom ปกติเนี่ย Space Bar เราจะเป็นแถบยาวๆใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยเราจะมีแถบด้วยกัน 3 ปุ่มนะครับ Custom ได้เอาแนวเอาเท่แบบที่ชอบได้เลย อย่างที่ 3 ครับ ตัวหนีบเอาไว้หนีบอะไรเหรอ อย่างแรกครับ อันนี้นะสีดำที่เป็นพลาสติกนะครับ เราเอาไว้หนีบ keycap อันที่ 2 ก็คือตัวนี้เลย ตัวหนีบนะครับ แต่ว่าไว้หนีบสวิตช์นะ ตัววัสดุเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรแต่เป็นเหล็กแน่นอนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นสายที่เราไว้ต่อคีย์บอร์ดนะครับกับคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งหัวที่ให้มาเนี่ยเป็นแบบ USB Type A to Type C นะ แล้วก็สายที่ให้มาเนี่ยเป็นแบบสายถักด้วยนะ แข็งแรงทนทานแน่นอน นอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีคู่มือมาด้วยนะ ซึ่งคู่มือเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะบอกว่าฟังก์ชันต่างๆ ของคีย์บอร์ดเราเนี่ย ปุ่มไหนใช้อะไรทำอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนสี การเซตค่าเพิ่มแสงนะครับ เป็น F1 F2 นะ บอกหมดเลย มาดูสวิตช์ตัวนี้กันบ้างครับผมที่ดิมสั่งมา เป็นยี่ห้อ Gateron นะครับ แล้วก็เป็น Yellow Switch นะ ต้องบอกว่าสวิตช์ของ Mechanical Keyboard เนี่ย มันมีด้วยกัน 3 ประเภทหลักๆ ก็คือ Clicky Tactile และก็ Linear ครับ ถ้าให้เรียกเสียงเนี่ยก็คือเสียงดัง เสียงกลาง และก็เสียงเบา ซึ่งต้องบอกว่าแบบที่นิยมมากๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Clicky นะ Clicky เนี่ยจะเป็น blue switch นะครับ เวลาเรากดก็จะมีเสียงแบบจิ๊กก่อนที่เราจะกดถึงปุ่มนะครับ Tactile เนี่ยก็จะคล้ายๆ Clicky ครับผมก็คือมีความรู้สึกว่ามันคลิกก่อนที่จะถึงปุ่มข้างล่าง แต่มันจะเสียงเบาลงเท่านั้นเองครับ ส่วนแบบที่ดิมสั่งมาก็คือตัวนี้ Yellow Switch นะครับ ก็จะเป็นแบบ Linear นั่นเองก็คือมันจะไม่มีความคลิกให้เรารู้สึก เพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยมันก็จะเงียบที่สุดครับ อันนี้ก็คือ Gateron Yellow Switch ครับ มาฟังเสียงกันบ้างนะ มันจะเงียบๆนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าสวิตช์เนี่ยมันมี 3 ประเภทหลักๆ แต่มันก็มีหลายยี่ห้อมากๆ แล้วเรื่องการใช้สีเรื่องการแยกประเภทเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันด้วย ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าตัวเองชอบแบบไหน ให้ลอง search แล้วก็ลองฟังเสียงดู หรือว่าจะซื้อตัว tester มาลองก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้มีขายเยอะ แล้วก็ราคาถูกด้วย พูดถึงคีย์บอร์ดไปแล้ว พูดถึงสวิตช์ไปแล้ว ลองมาดู Keycap กันบ้างครับ อย่างแรกนะครับดิมต้องบอกว่า Keycap ตัวนี้เนี่ยดิมสั่งในประเทศไทยนะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างถูกมากครับผม ที่เห็นชุดนี้เนี่ยไม่ถึง 300 บาทครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าชนิดของ Keycap มันมีหลายประเภทมากๆ อย่างแรกที่เราต้องรู้เลยคือเรื่องของวัสดุครับ หลักๆ ส่วนใหญ่ที่จะใช้เนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งพลาสติกก็จะมี 2 แบบ ก็คือแบบ ABS กับ PBT ซึ่งแบบ ABS เนี่ยเราจะเห็นได้บ่อยๆครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีความมันนะครับผม แบบที่ 2 ที่เป็นแบบ PBT นะครับ ส่วนใหญ่ด้านหน้าเนี่ยก็จะด้านๆแบบนี้ครับผม ความมันก็จะน้อยกว่า นอกจากนี้นะครับ เทคนิคการสกรีนปุ่มเนี่ยก็มีด้วยกันหลากหลายรูปแบบมากๆ อาจจะเป็นการยิงเลเซอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นการสกรีนลงไปที่ตัว keycap ของเราด้านหน้าเนาะ แต่เทคนิคที่เขานิยมกันมากๆช่วงหลังเนี่ยเขาเรียกว่า double shot ครับ เป็นแบบนี้นั่นเอง ตัว keycap ของเราก็จะมีสีใช่ไหมครับ ตัว double shot เนี่ยครับเขาจะเป็นการยิงพลาสติกเข้าไปเลยครับผม ก็จะมีด้วยกัน2 layer นะครับ ก็คือตัวใสกับตัวสีพลาสติก ซึ่งวิธีการแบบนี้เนี่ยจะทำให้ตัวอักษรของเราในหน้า keycap ไม่เลือนหายไป นอกจากนี้นะครับยังทำให้แสง LED ทะลุขึ้น keycap ของเรามาได้นั่นเอง นอกจากนี้นะครับตัวปุ่มหรือ keycap เนี่ยมันยังมีฟอร์มการเรียกหลากหลายแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Cherry XDA หรือ OEM ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกันเนาะชอบแบบไหนลองไปเลือกกันดูนะครับ รู้จัก Mechanical กับองค์ประกอบแบบคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันให้ดูดีกว่าครับ ประกอบออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง
ก็ในการประกอบสวิตช์เนี่ยเราอาจจะเจอสวิตช์ที่เสียแบบนี้นะครับให้เราแยกไว้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะสั่งสวิตช์เราก็ควรสั่งมา มากกว่าจำนวนแป้นของเรานั่นเอง ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเห็นว่าตัวน็อตเนี่ยมันติดเราต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวต้องใช้ไขควงโดยวิธีที่เราจะเอาสวิตช์ออกมาเพื่อไขไขควงตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ตัวครีบตัวนี้นะครับคีบไปที่ด้านบนกับด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ถอนออกมาง่ายๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาประกอบ keycap กันบ้าง
ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครงงว่าปุ่มไหนอยู่ตรงไหนเนี่ย แนะนำว่าให้ดูที่คู่มือนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าปุ่มที่ดิมเลือกมาเป็นแบบ Double Shot ครับ แล้วก็เป็นวัสดุ PBT เพราะฉะนั้นเวลาดิมใช้งานเนี่ย มันก็จะไม่มันติดแป้นนั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งาน เราต้องเช็คเรื่องของไฟ LED กันก่อนว่าตัวไหนติดตัวไหนไม่ติดบ้างสำหรับรุ่น Skyloong GK61XS ตัวนี้นะครับ วิธีเปิดก็กดฟังก์ชัน แล้วก็ tap ครับผม กดค้างไว้แบบนี้สักพักหนึ่งก็จะมีไฟ LED ติดขึ้นมาครับ ตอนนี้ติดแล้วนะ แต่อาจจะยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวขอดับไฟให้ดูก่อนแล้วกัน อันนี้ก็คือเราสามารถเช็คได้นะครับว่าไฟ LED ของเราติดทุกปุ่มหรือเปล่านะ ลูกเล่นของตัว Skyloong GK61XS เนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนสีต่างๆ ได้ตามที่เราชอบเลยโดยการปรับผ่าน driver นะครับในคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยครับว่า เอ๊ะทำไมไฟมันดูเบาจัง จริงๆ เนี่ยดิมีเทคนิคมาฝากกันครับสำหรับคนที่อยากให้ไฟ LED เนี่ยมันทะลุออกมาแบบชัดๆ
อันนี้นะครับเราจะเห็นว่าไฟเนี่ยมันดูเบาผิดปกติเนาะ วิธีการแก้ของเราก็คือถอนตัว keycap ของเราออกมาก่อน เราจะเห็นว่าจริงๆอ่ะไฟมันแรงนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเช็คแล้วครับว่ามันผิดปกติที่ keycap หรือผิดปกติที่สวิตช์นะ เริ่มจากลองใส่สวิตช์ลงไปครับ พอใส่ไปแล้วเนี่ยไฟมันหายนะ แสดงว่าสวิตช์ของเราน่าจะต้องมีการแก้ไขนิดหน่อยนะครับ ปัญหาที่ดีมคิดนะครับว่ามันน่าจะเกิดขึ้นก็คือตัวนี้ช่องตรงนี้ครับมันเจาะรูมาเป็นรูเล็กๆเนาะ2รูวิธีการแก้ไขทำให้ไฟมันสว่างขึ้น ให้เราหาคีมมานะครับ เปิดตัวนี้เราออกมา มันจะมีผลทำให้ keycap ของเราเนี่ย ถอดออกได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเจาะรูตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราใส่กลับเข้าไปแบบนี้ ก็จะเห็นว่าตัวไฟครับมันโผล่มาชัดขึ้นเนาะเดี๋ยวเรามาลองใส่ตัว keycap ลงไปที่สวิตช์กัน ปึ๊บ จะเห็นว่าไฟครับมันสว่างขึ้นมาทันทีเลย เดี๋ยวเราลองดูแบบอื่นกันบ้าง ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะเมื่อเทียบกับปุ่มอื่น
สำหรับมือใหม่นะครับ มันก็ดูเหมือนจะจบแล้วใช่ไหมครับสำหรับการ custom คีย์บอร์ดไม่ว่าจะเป็นการเลือกเคสเอง เลือกสวิตช์เอง เลือก keycap เอง แต่จริงๆแล้วในการปรับแต่งเนี่ยมันยังทำได้เยอะมาก ยกตัวอย่างอย่างการปรับสวิตช์ของดีมเมื่อกี้เนาะทำให้แสงไฟเนี่ยมันเห็นชัดยิ่งขึ้น แต่จริงๆแล้วยังมีอีกหลากหลายเทคนิคเลยครับทำให้เราสามารถแต่งคีย์บอร์ดเราได้สนุกมากขึ้น ซึ่งเทคนิคที่ง่ายที่สุดก็คือการเปลี่ยน keycap แต่งสีคีย์บอร์ดนั่นเองครับผม วันนี้ดีมีเทคนิคดีๆมาฝากกัน เทคนิคนั้นเรียกว่า 60 30 10 จะเป็นยังไง มาดูไปพร้อมกันครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิค 60 30 10 นั่นเอง โดยเราจะใช้สีหลักสีที่ดิมเลือกเนี่ยเป็นสีม่วง 60% นะครับ สีขาวที่เป็นสีตัดเนี่ยประมาณ 30% แล้วสีที่เราต้องการเน้นนะครับก็คือสีเทาอีก 10% เท่านี้นะครับคีย์บอร์ดของเราก็จะน่าดึงดูดน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับเทคนิคการเปลี่ยน keycap ยังมีเรื่องของ artisan นะครับหรือว่าการที่เราใช้ keycap ที่เป็น handmade หรือเป็นแนว art ขึ้นมาเดี๋ยวดิมจะทำตัวอย่างให้ดู จริงๆที่ดิมเลือกใช้สีนี้เนี่ยดิมทำคอนเซปต์ขึ้นมาครับ แฟนดิมชอบวง BTS มากนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดิมจะทำเป็น keycap ของ BTS ขึ้นมานั่นเอง อันนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างมันเป็น artisan resin นะครับที่ดิมหล่อขึ้นมาสวยไหมเป็นโลโก้ BTS นะ อันนี้จะเป็น prototype นะครับ ซึ่งเป็นการลองหล่อแบบสีธรรมดาขึ้นมาก่อนเนาะลองผสมสีดูเป็นสีชมพูชมพูอ่อนก็เรารู้สึกว่า ยังไม่สวยอะ่ะติดโลโก้เข้าไปนะครับโฮโลกราฟิกแบบนี้น่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า keycap ของเราพอเราเปลี่ยน แค่ artisan ตัวเดียวมันจะสวยขึ้นขนาดไหน ฮึบ แต่แนน เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ keycap โลโก้ BTS เป็นยังไงกันบ้างครับคีย์บอร์ดของดีมีคอนเซปต์ขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมจริงๆแล้วครับหลักของเราเนี่ยนอกจากการที่เราจะใช้สี 60 30 10 แล้วเนี่ยคอนเซปต์ในการออกแบบก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้ว artisan เนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับสำหรับ Mechanical Keyboard ที่เราสามารถ custom ขึ้นมาเองได้ลองไปดูกันนะครับมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายราคามากๆมาฟังเสียงเวลาพิมพ์กันบ้าง
เราสามารถเปิดไฟ LED และเปลี่ยนรูปแบบได้ตามใจชอบ ปรับแต่งสีได้ใน driver หรือเราจะปิดไฟ LED แล้วเวลาเราพิมพ์ไฟขึ้นตามตัวอักษรก็ได้นะ เปลี่ยนรูปแบบของไฟก็ได้เช่นกัน
นอกจากนี้นะครับการปรับแต่งคีย์บอร์ดเองยังสามารถทำได้อีกในแง่ของการใช้งาน นั่นก็คือการทำให้เสียงคีย์บอร์ดนุ่มขึ้น เงียบขึ้น แล้ว feeling ในการสัมผัสดียิ่งขึ้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการใส่แผ่นเสียงโฟมนะครับซับไว้ใต้แป้นพิมพ์ของเรานะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเทคนิคที่เรียกว่าการ lube สวิตช์ครับก็คือการที่เราแกะสวิตช์ขึ้นมาทาจาระบีเข้าไปในแต่ละส่วนนะครับจะทำให้สวิตช์ของเราเนี่ยเงียบขึ้น นุ่มขึ้น ถ้าเกิดเราต้องการให้เสียงมันแน่นขึ้นอีกเนี่ยก็จะเป็นการแปะแผ่นฟิล์มนะครับที่ขอบสวิตช์เวลามันประกบลงไป เสียง feeling การสัมผัสก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของ O-ring ทำให้ feeling การสัมผัสตื้นขึ้นอีกด้วย ใครชอบแบบไหนก็เลือกปรับแต่งคีย์บอร์ดของเราได้เต็มที่เลย เพราะนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Mechanical Keyboard นั่นเองครับ จริงๆ แล้วยังมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ดิมคิดว่าสำหรับเทคนิคที่ดิมยกมาเนี่ยก็เพียงพอแล้วสำหรับมือใหม่เนาะที่จะได้คีย์บอร์ด Mechanical Custom เองสวยๆ แบบนี้นั่นเองครับผม สำหรับ Skyloong GK61XS ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าใน Banggood เนี่ยราคาดีที่สุดแล้วนะครับ ดิมเอามาเทียบแอปช้อปปิ้งในประเทศไทยให้เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้นะครับประมาณ 1,600 แต่ในประเทศไทยนะครับขายอยู่ที่ประมาณ 2-3,000 เลยนะสำหรับสวิตช์เองนะครับ ตัวนี้เนี่ย 70 ชิ้นดีมได้มาในราคา 600 บาทครับ แต่ในเมืองไทยก็จะขายกันประมาณ 700-800 บาทเลยนะสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับดีมมีส่วนลดในแอป Banggood มาฝากกัน เข้าไปที่แอป Banggood นะครับ แล้วก็พิมพ์ BG NEXT TECH 1 สำหรับตัวสวิตช์นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากซื้อตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็พิมพ์ BG NEXT TECH 2 ครับผม บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครสั่งที่ Banggood เนี่ยไม่เสียค่าส่งนะครับ และก็ไม่โดนภาษีด้วยสำหรับใครที่กำลังเล็งๆไว้อยู่แล้วก็มาเข้าวงการไปด้วยกันนะครับ เพราะต้องบอกว่าดิมเป็นมือใหม่ Mechanical Keyboard เหมือนกันนะ แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยมันน่าสนใจมาก ตอนนี้ซื้อ Keycap มาหลายตัวแล้ว <laughs> ถ้ายังไงก็อย่าลืมมาจอยด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับดีมและทีมงาน NEXT TECH ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเอาอะไรมารีวิวกัน ติดตามกันให้ดีนะ บ๊ายบายครับ